ดูปลาดูปลาดูปลา น้องละหาน อ่า จัตุรัสนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายวันนี้ก็วันที่สองของการหาปลาที่ บึงละหานนะครับ นี่เลย บึงละหานของผมหลังนี่เลย หลังจากเมื่อวานนี้ดำยิงตอนเย็นแป๊บเดียวก็พอได้ตัว พอรู้หมายน้ำใสตรงไหน วันนี้จะไปถ่ายคลิปน้ำใสๆนะครับ เมื่อวานนี้ไปน้ำขุ่นนิดนึงอ่าสำหรับคลิปนี้ติดตามรับชมคลิปน้ำใสๆนะครับ วันนี้เราก็มานี่เลยกับเอกครับ
ครับเจอกันครับ กลางบึงละหานครับวันนี้ หาปลาหลุมหน่อย ปลานิลหลุมปลานิลหลุม นี่ครับทีมงาน
แล้วก็ทีมงานช่างต้อมครับ
ไทสันไทสัน
บ่าวต้อม ไอยมไทสั้น อันนี้น้อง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 อะไรนะน้องไทสั้นนะ
เอฟซี ไทสัน เอฟ ซี
บ่าวบ่าวไทสั้นนี่
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ แต่ว่าว้าวลาวอย่างเดียวครับ พูดอังกฤษบ่เป็นจักอย่างครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวยงนี่ดีใจคักว่าสัน
รู้จักทุกคลิป
<laughs> อันนี้พามาดำน้ำด้วยครับวันนี้นี่นะครับ บึงละหาน วู้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปจุดที่เห็นน้ำใสเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ไปหาเลาะดูเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเราก็ไปลุยกันเลย
ม่อนนอนไม่รับเลยเนาะ
วันนี้ลมแรงมากเลยวันนี้ แดดก็ไม่มี <laughs> หนาวหนาวหนาว
ไม่หนาวกันแน่วันนี้
<laughs> นี่ก็ถึงหมายแล้วนะครับ มากับทีมงานป่าแตกอีกแล้วครับวันนี้ป่าแตกหรือเปล่านะครับวันนี้ลุ้นกันนะครับ
วันนี้ปลาจะแตกไหมครับ
แต่ลมแม่งแรงชิบหายเลยวันนี้
อากาศดี ไหนไหมสวยครับลุ่มดี
ปักเรือแล้วปักเรือแล้ว จัดกันรถบัดนี้
สำหรับใครที่อยาก มาดำยิงปลาที่บึงละหานนะครับ ก็สามารถติดต่อกับ ต้อมได้นะครับ ตามเบอร์ที่ให้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถโทรมาจองคิว โทรมานัดกับต้อมไว้ก่อนครับ หนึ่งวันก่อนที่จะไปนะครับ นัดล่วงหน้าเลย สำหรับค่าบริการและก็พาไปยิงปลาตามหมายต่างๆ ก็ ราคาไม่แพงครับ เป็นกันเอง คิดหัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งวัน นะครับ ราคานี้ราคาเป็นมิตรภาพมากเลยนะครับพี่น้อง ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับ เราจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการ หาดำดำน้ำยิงปลาที่หมายใหม่ๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์จาก น้องต้อมนะครับ ต้อมเขาก็จะมีประสบการณ์ในการดำน้ำยิงปลา ช่วยสอนช่วยฝึกเรา ใครที่ ยังไม่เคยดำหรือว่าดำเก่งแล้วไปดำก็ได้ปลากลับบ้านแน่นอนครับผม ราคานี้เอก confirm ครับ บึงละหานได้ตัวแน่นอนครับผม ตอนดำ รอปลาปลาไม่เข้า พอขึ้นมาอยู่บนบอร์ด เจอปลาชะโดเข้ามาอยู่ใต้ท้องพอดีเลย ตัวนี้ไม่ได้ดำนะครับ ผมลอยยิงเอา ลอยอยู่บนบอร์ด แล้วก็ยิงปลาเลย บึงละหานหมายนี้น้ำไม่ไม่ไม่ลึกนะครับ ใครที่ ชอบน้ำตื้นๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ หมาย ปลาอยู่ไม่ลึกนะครับ สองเมตรครึ่งนะครับ เพราะว่า ดำน้ำลึกๆปลาก็จะไม่อยู่นะครับ มันจะชอบมาอยู่น้ำตื้นๆ จะมีขี้ปลาให้เราเห็นสังเกตดูว่า มีปลามีตัวแน่นอนครับ มีรอยขี้มีรอยปลา ไปกับต้อม ต้อมป่าแตกพาเข้าหมายเด็ดแน่นอนครับ ลักษณะการดำของผมผมก็จะดำ เลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ ในการตีฟินไปเรื่อยๆตามช่องสาลายนะครับ แล้วก็ดำไป ตรงไหนที่เป็นช่อง ที่น่าจะมีปลามีตัวผมก็ ดักซุ่มโดยการนอนนิ่งๆตามช่องนะครับ ถ้าถ้ามีตัวเดี๋ยวมันจะลอยเข้ามาหาเราเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ ใครที่จะเอาไปลองฝึกลองใช้ดูก็ได้นะครับ สำหรับเทคนิคการตีน้ำเรียกปลานี่ก็ ใช้ได้เกือบทุกหมายนะครับ เราต้องลองดำดูก่อนนะครับว่า หมายนี้ปลามันจะตื่นไหม ถ้าเราตีน้ำแล้วปลาไม่เข้าก็แสดงว่าหมายนี้คนดำน้ำเยอะ ปลามันจะตื่นครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องใช้ความเงียบเข้าหาปลานะครับ อย่าไปตีน้ำให้ปลามันตื่นครับ ก็ลองลองดูครับ ลองลองใช้กันดู เทคนิคการตีน้ำเรียกปลาครับผม ทำไมเวลาเราตีน้ำแล้วปลามันถึงเข้านะครับ ทำไมปลามันไม่ตื่นหนีไป อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่หลายคนยังไม่รู้นะว่าทำไมปลามันถึงเข้านะครับ ปลามันจะได้ยินเสียงนะครับ แล้วมันจะ สงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันเสียงอะไรนะครับ แล้วมันก็จะลอยเข้ามาดูนะครับ โดยที่เราดำลงไปนอนรอมันนิ่งๆ แล้วก็ มันจะลอยเข้ามาดูตามเสียงที่มันได้ยินนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการเรียกปลาอีกวิธีหนึ่งนะครับ การทำเสียงเรียกปลา อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเรียกปลาอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ อันนี้เราก็ต้องฝึกทำเสียงใต้น้ำให้มันเกิดเสียง โดยการดันลมขึ้นมาในคอนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ เสียงทุกเสียงที่เราทำเรียกปลาก็คือเสียงที่มันแปลก เสียงที่มันแปลกจากที่ธรรมชาติเคยมี แล้วปลามันได้ยินแล้วมันจะสงสัยนะครับ แล้วมันจะเข้ามาดูนะครับว่า มันคือเสียงอะไร อันนี้ก็คือเทคนิคในการเรียกปลานะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ที่คอมเมนต์มาถามว่าทำไมปลาอยู่ในน้ำมันทำไมไม่หนีเรา อ่า นี้ ก็จะเป็นคำตอบที่ผมจะตอบให้ท่านทุกท่านได้ฟังนะครับว่าปลามันอยู่ในน้ำมันเห็นเรามันทำไมไม่หนีเรา เพราะว่าปลามันก็คิดว่าเราเป็นปลาตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในน้ำเหมือนกับมัน โดยที่เราไม่ทำให้มันตกใจมันก็จะสงสัยแล้วมันก็จะนอนรอ ดูเราวนไปวนมาอยู่เราอยู่อย่างนั้น ถ้าเราไม่ทำให้มันตกใจ ถ้ามันตกใจมันก็จะตุ๊บหนีหายไป นี่ก็ เป็นคำตอบที่ว่าทำไมปลามัน ไม่หนีเรานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับการดำน้ำยิงปลาของผมนะครับ จะเป็นการดำน้ำแบบตัวเปล่านะครับ คือการกั้นหายใจ ในอึดใจเดียวนะครับ แล้วก็ ดำลงไปยิงปลานะครับ พอเรากั้นหายใจ หมดลมหายใจแล้วเราก็ขึ้นมาหายใจเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้ถังออกซิเจนไม่ได้ใช้ตัวช่วยอะไรนะครับ มีหลายท่านถามผมมานะครับว่า ทำไมอยู่ในน้ำได้นานอันนี้ อันนี้เราก็ต้องฝึกมีการฝึกฝนนะครับ ถามว่าหน้ากาก หายใจได้ในน้ำได้ไหม หน้ากากดำน้ำลึกได้ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ หน้ากากมีหน้าที่แค่ไม่ให้น้ำเข้าตาเราและก็ ทำให้เรามองเห็นใต้น้ำได้เท่านั้นเองนะครับ ไม่สามารถทำให้เราหายใจในน้ำได้ไม่สามารถทำให้เราดำน้ำได้ลึกดำน้ำได้นาน อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ เข้าใจใหม่นะครับ หากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ที่ยิงปลานี่ก็เป็น บึงละหานน้ำไม่ลึก มาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามรับชมกันไปเรื่อยๆให้กำลังใจกัน ใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดติดตามกันไว้ จะได้มีคลิปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ
นี่นะครับ นั่งกินข้าวอยู่กลางบึงครับโอ้ยบรรยากาศวันนี้หาได้ที่ไหนพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องชายผมยังไม่มีแฟนนะ <laughs> บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง อยู่กลางบึงวันนี้ลมแรงนิดหน่อย อื นี่พักครึ่งแรกครับเดี๋ยวกินข้าวกินปลากันก่อนไหนดูปลาปลาสั้นนะ ปลาสั้นมาดู มิสเตอร์ไทสัน นี่ไทสันก็ได้ปลาสองสามตัวครับตัวสวยๆเลย เออตัวใหญ่ตัวนึง นี่ดูปลานี่ไปแล้ว โอ้ตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวนะ ปลาโดใหญ่ตัวนึง นี่ละ ผลงานตามนี้นะครับ น้ำใสๆผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ บึงละหานตรงนี้ แต่วันนี้ลมแรงมาก ขึ้นหัวงอกเลยนู่นน่ะ รอให้ลมหายแรงสักสองสามวันก่อนเนาะค่อยมาใหม่ ช่วงนี้ลมแรงอยู่แต่น้ำใสพี่น้อง ปาดแตกแล้วครับวันนี้
ลมลมแห้งๆหนาวๆเนี่ยมาเลยครับ
มาให้ยัง
มักหนาวๆเหรอ ร้านเขา
บ่ งานปาดแตก
สำหรับใครที่สนใจ อุปกรณ์ดำน้ำยิงปลานะครับ ก็ทักเฟซผมมาได้นะครับ เฟซเอกไดวิ่งนะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์ผมมาก็ได้นะครับ หรือไม่ก็โทรมาครับ โทรมา สั่งซื้อสินค้าหน่อย หรือจะโทรมาปรึกษาเรื่อง ดำน้ำยิงปลา ผมก็ยินดีครับ ยินดีให้ความรู้ ยินดี บอก เพื่อจะได้เป็นการหาปลาเลี้ยงชีพ ปลาเลี้ยงครอบครัวครับ นี้ไม่ได้หวงวิชานะครับ มาถามได้ตลอดเวลานะครับ
ไอ้กัดอีกแล้ว โดครับโด ลอยอีกแล้วลอยอีกแล้ว
อยู่ไหนไหน ว่ายสวยต่อว่ายสวนมาเลยรีบๆป่าเนี่ย
หนาวมากเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่มีแดดเลยครับหนาวมากเลย ปืนมีปัญหาอีกแล้ว แหวนติด เดี๋ยวต้องขึ้นมา เปลี่ยนแหวนก่อน กำลังยิงปลามันๆเลยยิงทีไรนี่แหวนติดตลอดเลย ดูปลา ครับ ปลานิล แล้วก็ปลาชะโด สองตัว อันนี้น่าจะไซส์สี่ห้าโล อันนี้ไซส์สี่โล นี่ มีแต่ปลาทอด <laughs> เจอแต่รุ่นนี้ครับ แบตกล้องก็จะหมด พอดีขึ้นมา เปลี่ยนแหวนแล้วก็ หนาว เดี๋ยวก็ เปลี่ยนแบตกล้องพร้อมเลยเดี๋ยวลงไปใหม่ ปลากำลังเยอะเลย เย็นแล้วเย็นแล้วหนาวชิบหายเลย สุดยอดเลยพี่น้อง ใช้ใช้ใช้บึงเลยนะ เออทีมงานปากแตกอีกแล้วครับวันนี้ <laughs> จะต้มปากแตกนะครับวันนี้ดูทีมงาน ดูปลาดูปลาดูปลา สุดยอด ไม่ได้ดูง่ายอ่ะปนินนะ ทามาม่าหกห้านะครับตอนนี้ทามิม่าหกห้า
ไทสัน ไทสันเอพินอน ไหน ดูปลาดิ วางเลยครับวางได้
อืม
ดูปลาดิ
ดูปลาน้องสั้นครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
ปลาใหญ่อีกอ่ะ
ของแท้ของแท้
ปลาทอด ได้ของใหญ่อีกตัวอีกตัวนึง
เอ อ นู่นนะครับนู่นนี่เต็มเรือเลยครับวันนี้ เอาเอาเอาเดี๋ยวไปบนฝั่งก่อนค่อยดูนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายบนฝั่งอีกทีนึง ตรงนี้มันคุลักทุเลมากเลย <laughs> เดี๋ยวจะตกเรือเอา ยื้อ พวงนี่
อู้อันนี้หนักกว่า
นี่นี่นี่พวงนี่ของนี่นะครับต้อมปลาแตกนะครับต้อมปลาแตกนะ นี่ครับดูปลา ปลาวันนี้นะครับ ปลาชะโดยักษ์ มืดมืดเลยครับคำมืดเลยมือนี้ ม่วนครับมือนี้
ชะโดตัวนี้ไหมชะโดป่าวะ
เออ
เห็นเต้าหัวแล้วกูรู้ว่าปลานี่มันซัดขึ้นมาเอาปลาดูตัวเดียวผมมือพา
<laughs> เออ
อียังจัง
เดี๋ยวมาดูกันครับเลี้ยงปลาก่อนก่อน นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับ
ห้าตัว
ปลานิลล้วนๆนะครับหนองละหาน อ่าจัตุรัสนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับนี่ก็จะเป็น ปลาชะโดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยมาทันตายเลยครับพี่น้อง
ปลานี่ปลาดุกตัวนี้มันขึ้น
ว่าตัดตายเลยพี่
หนุ่มปักใหญ่เลยครับตรงนั้นก็จะเป็นปลาชะโดล้วนๆนะครับ
แม่งตัวนั้นจะโลนตัว
นั่นอีกตัวหนึ่งอันนี้
นั่นตัวหวานเนี่ย
ตัวเมื่อวานเอา
ลองไปยุ่ง
เอาตัวนั้นตัวใหญ่กว่าเขา ว่างทับรถ นี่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  นี่เลย เอาบ้าวต้อมจับปลาโดยยกโชว์จากบาทด้วยเออ
ใส่ห้า
นี่ครับปลาชะโดใหญ่ครับ สุดยอด อ้วนอีเลีย อ้วนอึบตึบเลย
กินไร กินไร
กินหลาย
ผมครับ
ป้องอาจัก
อันนี้นะครับทีมงาน ต้อมปากแตกนะครับ สมชื่อนะครับวันนี้ปากแตกร้องว่างว่างอยู่คนเดียวนะครับ
ปลาไก่อยู่คนเดียว
ไม่ ไม่ไม่แล้วเฮียจอดอยู่ไกล
ลากปลาจนมาฮอดเดือดจะเคลื่อนเนาะ
สม
นักปวด
สมสมมันสมภาพไป
พอได้ พอได้ทอดครับ
เอา
ครับนี่
พอได้ทอด
ครับ
วันนี้
เอาอัน
ก็ถือว่า
ถือว่าสุดยอดครับผลงาน
ไปเล่มเดียวติเนี่ย
ถือว่าสุดยอดด้วยครับบึง
วันนี้นะครับ
มา
ผู้ใดอยากมากับมาเด้อบึงละหาน
อาหารได้
มาครับ
ครับผมบึงอาหาร
ฝากไว้เบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดครับศูนย์เก้าแปดหกเจ็ดสี่เก้าศูนย์ศูนย์หกครับ
เอาไหม
จำเบอร์เจ้าของไม่ได้เลย ศูนย์ศูนย์เก้าแปดครับศูนย์เก้าแปดหกเจ็ดสี่เก้าศูนย์ศูนย์หกครับ
อ่าเบอร์เบอร์
อยากมากติดต่อมาได้ครับ
มาเยี่ยมบึงละหานครับมาหาต้อมเลยครับ
ครับถือว่ามื้อนี้ มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ถือว่าโอเคครับน้องอาหารได้ทำนี่ถือว่าหมานครับ
อ่า วันนี้เอกได้วิ่งมารอบที่สองวันนี้วันที่สองก็ถือว่าสุดยอดครับมีคลิปไปฝาก เอฟ ซี แล้วผู้ใดอยากมาเบิ้งมาสัมผัสบรรยากาศกับมาเด้อครับพี่น้องเด้อ
น้ำน้ำหากันยาวๆ
มาครับน้ำน้ำกำลังเยอะน้ำกำลังเยอะน้ำ
น้ำกำลังใสกำลังใสวันนี้หนาวมากไม่มีแดดนะครับเอ้า
พอได้ยิง
ไม่เป็นการเสียเวลาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้
โอเคครับ ฝาก
ราตรีสวัสดิ์จวด
จวดครับจวด
นี่นะครับวันนี้ยิงปลาหนึ่งหนองละหานแล้วก็ ทำปลากินครับวันนี้
ปลาปลาบ้าน
ปลาราดพริกนะครับสุดยอดนะครับวันนี้โอ้ยพี่น้องดู
เป็นย่อมยิ่ง
สุดยอด
แรกคำคำ
ต้องหาจุดให้เจอ
ได้จังว่าแปดเก้าตัวมีบักสองโลสามโล
เออ อื ม
แซ่บอีหลี
แซ่บคัก